สวัสดีค่ะ สุวรรณี คทาศิลป์นะคะ วันนี้ตามงานเก็บเกี่ยวที่เดิมนะคะ จากทุ่งนาสีเขียวรวงออกช่อเต็ม ตอนนี้เป็นสีทองแล้วนะคะ ของนางกองเชื้องามนะคะ ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวเราพบกับเจ้าของนาแปลงนี้เลยนะคะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะเนี่ยฉันไว้แม่นางกองเชียร์งามค่ะดูนี่แหละค่ะช้างเขาแก้วเขาดีจริงๆค่ะไม่ป่วย รวงงามค่ะหน้าคางกันนี่โอ๊ตเขาเป็นร่วงรีบร่วงไออันนี้ไม่เป็นไรเลยค่ะคนนึงถามว่าเอ้าเขาแกทำไมไม่เป็นป่วยเราอ่ะก็ฉันใช้ปุ๋ยเขาแก้วค่ะ เนี่ยให้คะแนนเต็มร้อยเลยค่ะ
ช้างเขาแก้ว
เพราะว่า ค้างเขาแก้วเขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะโอ้เห็นรวงตอนนี้มันพึงพอใจ
จ้ะ น้ำหนักดีค่ะน้ำหนักดี
อ๋อ
เพราะว่าเจียวคูละครไปแล้ว ได้2 เท่าเลยจ้ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ไม่ได้บอกราคาจริงค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเราเอาแค่ยืนยันว่าช้างเขาแก้วเขา
จ้ะ ค่ะ ช้างเขาแก้วเขาดีจริงๆค่ะดูรวงเลยค่ะไม่ป่วยเลยค่ะดูค่ะดูมีแต่รวงไม่
ดูรวงข้าวหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะรวงช่อ
มีรีบ แล้วก็ไม่ล้มด้วยต้นแข็งค่ะ
ต้นแข็งใบตั้งนะคะท่านผู้ชม ผู้ที่ชมอยู่ตอนนี้ท่านได้เห็นกับตาแล้วนะคะ ตอนนี้คะแนนเกินร้อยแล้วเนาะพี่น้องเลยไหนคะแนนได้เท่าไหร่คะ
ค่ะเต็มร้อยค่ะ
ไหน ต่อไปจะใช้อีกไหมเนาะปีหน้านี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาย้ำอีกทีหนึ่งช้างเขาแก้วเป็นยังไง
ช้างเขาแก้วเขาดีจริงๆค่ะ
อ๋อสุดยอดค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ